จากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศผ่านการคัดเลือกที่แสนดุเดือดและเข้มข้นเพื่อฝ่าฟันไปให้ถึงฝันการเดบิวต์เป็นศิลปิน The Survival Thailand จึงเป็นความหวังครั้งสำคัญของการเฟ้นหาน้องๆวัยรุ่นชายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะ ที่มีอายุระหว่าง 13-29 ปี ทั้งจากภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก และปิดจบที่ภาคกลางค่ะ จนได้น้องๆที่ผ่านการออดิชั่นระดับภูมิภาคจำนวน 100 คน จนกลายมาเป็นน้องๆผู้เข้าแข่งขัน 19 คนในวันนี้ และได้เข้าร่วมรายการซ้อมร้องซ้อมเต้นพัฒนาทักษะรอบด้านเพื่อเตรียมพร้อมเป็นศิลปินน้องใหม่อย่างเต็มตัวค่ะ ล่าสุดพร้อมแล้วกับการเปิดตัวน้องๆผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการคัดเลือกในรอบออดิชั่นสุดเข้มข้นทั้ง 19 คนครั้งแรกในงาน Survival Entertainment Line Up 2024-2025 พร้อมด้วยโชว์สุดพิเศษที่เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นคนดูสนั่นรั่นฮอกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา The Survival Thailand
สวัสดีครับ ดีใจที่งานมันออกมาดีครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทั้งตัว The Survivor เองหรือว่าโปรเจกต์อื่นของค่ายก็ตั้งใจกันทั้งหมดครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่วันนี้ทุกคนเต็มที่มากๆแล้วได้มอบผลงานให้คนดูได้ดูเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเนาะ
จริงครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ตื่นเต้น มากครับ แต่ก็เต็มที่
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่มาตามเชียร์เราวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราได้กำลังใจกันอย่างเต็มที่มากๆเลยครับแล้วก็ทำออกมาได้มีความสุขมากๆเลยครับผม
ก็จริงๆมันเป็น first stage เนาะ first stage ของพวกเราที่ได้แสดงต่อหน้าทุกคนทั้งแฟนคลับหรือว่าสื่อมวลชนที่เยอะขนาดนี้ครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ แต่ว่าพวกเราเต็มที่กันมากๆทั้งการซ้อมหรือว่าการ perform ในวันนี้ครับ มันก็โล่งแต่ว่าเราก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำต่อไปอยู่ในรายการ หรือว่าใน process ของงานอยู่ครับก็ยังเครียดอยู่แต่ก็โล่งขึ้นโล่งใจขึ้นมาในระดับหนึ่งที่มันจบงานวันนี้ไปแล้วครับ
เรื่องพัฒนาการทุกคนแบบว่าดีขึ้นมากเลยครับแบบบางคนจากเริ่มต้นจากศูนย์เต้นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ เก่งขึ้นจนแบบว่าจะเทียบเท่าพี่ๆที่เก่งๆอยู่แล้วครับใช่ก็รู้สึกว่าทุกคนที่แบบว่าไม่ได้เลยก็แบบว่า ทำให้ตัวเองพุชตัวเองขึ้นมาให้มันเท่าเพื่อนได้ถือว่าทุกคนพยายามแล้วก็เก่งมากๆครับ
ก็มีการพูดกันว่าก็เตรียมใจกันมาครับ แต่ว่าถ้าสมมติแบบมีคนออกจริงก็น่าจะโหวงกันอยู่ใช่ครับ ก็น่าจะรู้สึกแบบว่าไม่ดีกันอยู่แต่ว่า พวกเราทุกคนก็คิดมาเสมอว่าการแข่งขันมันก็คือการแข่งขันสุดท้ายแบบว่า พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับก็ถึงจะมีใครออกจากบ้านไปหรือว่าออกจากรายการไป เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเดิม ฝากติดตามนะครับรายการ The Survivor Thailand นะครับทาง PPTV HD 36 ครับแล้วก็ Uncut ที่ VTV ครับ Overview ในวันศุกร์แล้วก็เป็นการแข่งขันในวันเสาร์ครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยครับของ The Survivor Thailand ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG YouTube Twitter ครับก็ จะอัปเดตความเคลื่อนไหวของเราตลอดเรื่อยๆเลยครับ ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตวันที่ 23 กรกฎาคมจะเป็นคอนเสิร์ต Final Stage ครับ ทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตหรือว่าทั่วประเทศเลยจะมีส่วนร่วมในการตัดสินว่าพวกเราใน 20 คนใครจะได้เป็น 6 คนสุดท้ายในการเดบิวต์ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงครับ
ใช่
ก็หวังว่ามันจะออกมาดีดีขึ้นไปเรื่อยๆ ดีกว่าวันนี้ดีกว่าวันที่แล้วใช่เราก็รู้สึกว่า อยากทำให้มันดีที่สุดครับ
ก็ต้องรอติดตามดูครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามการซื้อบัตร สามารถซื้อบัตรได้ที่ทางแอปพลิเคชันนะครับ ก็ พวกเราก็กำลังจะเปิดแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน The Survival Thailand นะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อบัตรมาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ วันที่ 23 กรกฎาคมครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 19 คนด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจทำทุกโชว์ให้ออกมาดี แล้วก็ทั้งใน mission แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตทุกคนทำเต็มที่มากๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ